สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้วันที่ 10 มิถุนายน พศ 2566 นะคะ ป้าไปกทมค่ะ ไปดูตลาดต้นไม้ ตลาดแรกที่ไปคือแสงอารีการ์เด้นนะคะ ไปเห็นต้นไม้แปลกๆหลายอย่างเลยอะ เช่น รักแรกพบ เคยได้ยินอยู่บ้าง แต่ทุกครั้งที่ได้ยินก็ขำคนตั้งชื่อนะคะ ตลาดนี้เขาจัดตลาดไว้สวยงามอะ มีที่จอดรถเยอะเลยค่ะ คนก็ไม่พลุกพล่านนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ๆที่พร้อมที่จะอุ้มไปปลูกได้เลย อันนี้กันเกลาค่ะ วัตถุประสงค์ของป้าคือไปหาดอกกุหลาบซึ่งเป็นแบบเรียนเร็วเล่มแรกนะคะคือปลูกง่าย
นั่นอะไรใต้ใบยอเหรอ
ใช้ที่น้อย แล้วก็ไม่ต้องดูแลเขาให้ยุ่งยากอะนะคะ ป้าก็จะเลือกวาเลนไทน์บ้าง มอนบ้าง แต่ตลาดนี้ก็มีให้เลือกน้อยมากๆเลยค่ะ ป้าก็ได้มา 4-5 ต้นนะคะ กุหลาบอย่างที่บอกแล้วเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ป้าก็เดินชมรอบๆตลาดอะ สิ่งที่จะชื่นชมก็คือพ่อค้าแม่ค้า
บ้าน
ใจดี
อ๋อ
วาเลนไทน์ค่ะ
มากเลยค่ะ
อ๋อกุหลาบที่
แล้ว
พวงมาลัยอ๋อ
ใช่แล้ว
ป้าก็ไม่ได้หรอกว่า
อ๋อ
กุหลาบได้มาแค่ 5-6 ต้นนะคะ ก็ไปตลาดอีกแห่งหนึ่งนะคะ แต่ในตลาด
ง่ายใช่ไหมคะ
บิ๊กการ์เด้นเนี่ย ก็เจอคนขายที่น่ารักมากๆเลยอะ
อีกรอบค่ะ ออฟปิคาน่าโอเค
ทุกร้านอัธยาศัยไมตรีดีๆอะ
ชื่อเหมือน ภูมิอากาศ อีกฟากโลกหนึ่ง
ป้าก็เห็นต้นไม้แปลกนะคะ จำไม่ได้แล้วล่ะ อะไรนะชบา
สวยนะ
สวยมาก
ช้างเหรอ
เวลาถ่ายมาสวย
สวยจังเลยอะ
สวยจริงๆ
นี่หนูไป
นะคะป้าก็ถ่ายมาเอามาให้พวกเราดูค่ะ
ชม
หนูอ่ะประชาสัมพันธ์ชื่อร้านตัวเองหนูหันมาทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวลองคุยกับ แม่ค้านะคะว่าเขาจะให้คำแนะนำ
อ่ะเหรอคะ
หนูชื่อร้าน
อย่างไรบ้าง
ร้านป้าต้อยค่ะ
อยู่ย่านไหนคะ
บิ๊กการ์เด้น
อะ
บางใหญ่ค่ะบิ๊กการ์เด้นค่ะ
อะไรการ์เด้นนะบิ๊กการ์เด้นบางใหญ่บอกเบอร์โทรศัพท์ไปเลย
บางใหญ่ค่ะ
โฆษณาให้ฟรี อือฮึ
0818420318ค่ะ
ค่ะ มีต้นไม้อะไรมั่ง
มีหลายอย่างค่ะหลากหลาย
ที่ขายได้ดีๆเป็นที่นิยมอ่ะ
หลายพันธุ์ก็มีอะไรเป็นไม้พันธุ์ไม้ไทยหลายๆอย่างอะค่ะ
ตอนนี้เขานิยมอะไรกันคะ
อ๋อตอนนี้เหรอคะเป็นประเภทไม้ไทยก็จะมีพวกพุดชมพ
จ้ะ อือฮึ
ู แก้วมุกดาชบาช้าง
จ้ะ จ้ะ
ลำดวน
อ่าฮะ
ค่ะลำดวน
ไหนลำดวน
นี่ลำดวนเอย
อ๋อแต่ยังไม่มีดอกนะ
ยังไม่มีดอกให้เห็น
อืม
ที่จะมีดอกก็จะเป็นพวกแก้วมุกดาลองไปดูตรงนู้นสิคะ
อืม สีขาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนกาหลงเนอะ
เหมือนนู่นนะคะดอกนั้นขาวนวลๆริมรั้วใช่ลองดูสิคะ
นู่นเหรอ ไอ้นี่กาหลงใช่ไหม
อันนี้กาหลงขาว
นี่คือแก้วมุกดา
แก้วมุกดาค่ะ
เป็นไม้เลื้อยเหรอคะ
ใช่ค่ะเอ้ยเป็นไม้ต้นค่ะ เป็นไม้ลำต้น
มันจะสูงเท่าไหร่อะคะ
โหสูง5-6 เมตรอะ
เอางั้นเลยเหรอ
ใหญ่ใหญ่ใช่
จ้ะ ขอบคุณน้องนะ
เหมือน
เดี๋ยววันหลัง
ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่
มาเยี่ยมใหม่นะจ๊ะที่รัก
ได้ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้ะสวัสดีค่ะ
ค่ะจากตลาดบิ๊กการ์เด้นนะคะป้าทุนดีก็เดินทางไปวัดพระเงินค่ะซึ่งใครๆก็ต้องพูดถึงวัดนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นแหล่งรวมพันไม้นานาชนิดค่ะ การไปก็ไม่ยากอ่ะ มันมีป้ายอยู่ซ้ายมือนะคะถ้าป้าไปจากทางราชบุรีเนี่ย เอ๊ะบอกไกลไปหรือเปล่าไปจากนครปฐมอ่ะนะคะ แล้วเลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ จะมีป้ายทางเข้าซ้ายมือนะคะตลาดขายส่งต้นไม้วัดพระเงินนะคะ ในนั้นเขาก็จะ วางระบบไว้เป็นล็อกๆนะคะบอกหมายเลขล็อกว่าล็อกที่เท่าไหร่ นะคะป้าก็ไป มุ่งหน้าไปหากุหลาบเลยค่ะ ป้าตั้งใจว่าป้าจะไปหากุหลาบ วาเลนไทน์อ่ะมาเลี้ยงสัก 5-6 ต้นนะคะจริงๆแล้วพอพูดอย่างนี้คนก็จะขำนะ ว่าวาเลนไทน์เป็นกุหลาบพื้นบ้านหาง่ายง่ายแต่ป้าคิดว่าป้าควรจะเริ่มต้นเลี้ยงจากกุหลาบง่ายๆไปก่อน แต่กว่าที่ป้าจะคิดได้อย่างนี้นะคะป้าก็สั่งจากออนไลน์อ่ะมาหลายพันแล้วล่ะพันที่มีแต่คนเชียร์ว่าสวยดีเลี้ยงง่ายนะคะ
ไม่จะดูกุหลาบ ไม่แพง
เนี่ยค่ะพอป้าเข้ามาถึง มีดอกไม้นานาพันธุ์อ่ะบางพันธุ์ป้าก็ไม่รู้จักเลยอ่ะว่าเขาชื่อว่าอย่างไรนะคะ แต่พอมาถึงที่ดงกุหลาบอ่ะ คนขายพูดดีๆอ่ะ น่าจะเป็นไม่ใช่คนไทยอ่ะนะคะแต่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่เป็นเจ้าของร้านมารับจ้างขายอ่ะ ป้าก็เลือกพันธุ์ที่ป้าหมายมั่น ตั้งใจไว้ก็คือ วาเลนไทน์ค่ะ แล้วก็มาเจอทอปิคาน่านะคะสีส้มๆเนี่ยค่ะป้าก็เลือกมา1ต้น ราคากุหลาบที่นี่เมื่อเทียบจากการซื้อออนไลน์อ่ะ เขาถูกกว่าเยอะเลยนะแต่ต้องเข้าใจนะคะการทำธุรกิจอ่ะเขาก็ต้องมีการลงทุนอ่ะเนี่ยป้าก็ยังต้องลงทุนขับรถไปในกรุงเทพอ่ะ ไปซื้อมาแต่มันมีทางเลือก เห็นด้วยตาจะนี่ค่ะทอปิคาน่านะคะสีส้มอ่ะ ป้าก็หวังใจว่าเขาจะให้ดอกผล ในระยะ ยาวอะค่ะคนขายก็แนะนำว่าให้ตัด ใบที่ให้ตัดดอก ที่กำลังชูช่อเนี่ยออกให้หมดนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาชินกับสภาพอากาศแล้วจึงจะเปลี่ยนกระถางค่ะ ป้าเป็นคนว่าง่ายจะปฏิบัตินะคะกลัวเขาตายนะคะ วันนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ สวนนี้ก็มีคนไปรีวิวเยอะนะ ร้านหนูแนนพันไม้เนี่ยค่ะ เจ้าของก็พูดจาดีๆ บางอย่างที่เราหาที่ร้านเขาไม่เจอเขาก็จะแนะนำให้ไปที่ร้านอื่นนะคะ
อีกรอบค่ะ ทรอปิคาน่าโอเค ชื่อเหมือน ภูมิอากาศ
ป้าตื่นตาตื่นใจเพราะหลายปีแล้วล่ะไม่เคยไปเดินย่าน
อีกฟากโลกหนึ่ง บ้าน วาเลนไทน์ค่ะ
ต้นไม้ แต่ละ
ใช่แล้ว
สวนบรรยากาศต่างค่ะ โลเคชั่นต่างนะคะ บางสวนก็มีไม้ใหญ่ที่พร้อมให้อุ้มไปปลูกได้เลยในที่ที่เรากำหนดนะคะ